อ่ะย้ายเข้าบ้านครับ เลิกงานแล้วพี่น้อง โอ้โห ปอดทาง ไม่ค่อยดีเลย บรรยากาศแถวนี้บรรยากาศดีครับเขาปลูก อะไรนะ ดอกดาวเรืองด้วย อยู่แถวแถวเขานี่แหละโอ้โห ห้าโมงแล้วครับ ก็ย้ายรถเข้าบ้านครับพรุ่งนี้ค่อยลุยต่อครับ ไม้ไม้กันสายไฟนั้น หักแล้ว ทำไมมันหักวะ น่าจะบิดโดนไอ้นั้นมั้ง โดนไม้หมุนไปโดนไม้บ้างโดนอะไรบ้างก็หักไป เดี๋ยวหาไม้ใหม่มาใส่ครับ เพราะว่าผมว่าไม้ไอ้กันสายไฟเนี่ยไม้ไผ่เนี่ย มันช่วยได้เยอะนะครับ ไม่ต้อง คนนี่ไม่ต้องขึ้นไปจับสายไฟเลยอ่ะนอกจากจะแบบเส้นใหญ่ๆตึงๆจริงๆอ่ะ บางทีไม่ต้อง มีคนอยู่บนรถครับ รูดไปได้เลย ดีนะครับแต่ต้องยาวสักหน่อยเพราะว่า บูมมันบูมมันสูงอ่ะ ให้กันบูมด้วยสายไฟจะชอบติดตรงบูม บางคนก็ถามนะว่าเป็นไม้อะไรใส่เพื่ออะไรบางคนก็ไม่รู้ครับเขา ไม่ได้อยู่ในอาชีพนี้เนาะเขาก็ไม่รู้ครับ ก็มันเป็นไม้กันสายไฟนะครับกันสายไฟ ดีนะครับ ถ้า ใครมีงบประมาณหน่อยก็ ใส่เลนเลยครับเดินเลนเลย สวยๆ แต่นี้งบประหยัดครับแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ พอหักก็เปลี่ยนใหม่ครับไม้ไผ่เนี่ยหาง่ายจะตาย ออกถนนใหญ่แล้ว ทรงดีจริงๆนะเทเลอร์ผม <laughs> ชมเทเลอร์จะฟ้องอีก ดูอะ แน่นจัดเลยอะ ว่า รอจัดรอจัดพี่น้อง อ่าชมเทเลอร์หน่อย ไอ้แมคโครหน่อย โอ้ รอรอเลยครับโอ้โหเทิร์นเกียร์เทิร์นเกียร์ขึ้นไม่ไหวเกียร์เกียร์ เราพามาดูโชดูทรงหน่อยดูทรงหน่อยเออ เพื่อนไปแล้วรอขนาดพี่น้องไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ